มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกงแกงอยากให้ใฝ่ฝันหา ยำใหญ่ใส่สารพัด วางจานจัดหลายเหลือตา รสดีด้วยน้ำปลาญี่ปุ่น
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ MasterChef กระลุกกุกกิ๊กกระดิกกองแกงนะคะ โดยวันนี้เรามีผู้เข้าแข่งขัน 3 คนด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพรสุวรรณสุริศอายุ 25 ปีอาชีพตอนนี้คือทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็ อยากที่ได้มารายการนี้เพราะว่าชอบทำอาหารแบบเป็นส่วนตัวทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆในรายการนี้มากขึ้นค่ะ
สวัสดีครับผมนายพุทธิวงศ์เกียรติย้อยครับอายุ29 ปีครับชื่อเชฟแมมนะครับก็คือวันนี้ครับมารายการMasterChef กริกกุ๊กกุ๊กกริกกักกักอะไรไม่รู้อะครับแต่ว่าคือได้ยินมาว่ามันมีเงินรางวัลประมาณ20 ล้านบาทอะก็เลยว่าจะมาน่าสนใจมากเลยนะอืม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสวรรณแซ่จึงนะคะ เชฟปีใหม่ค่ะ ก็อายุตอนนี้ก็ 27 ปีแล้วนะคะ ประกอบอาชีพตอนนี้ก็ไม่มีค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เกาะแม่กินไปวันๆ ก็นะคะ เหตุผลที่มารายการ MasterChef มาริกิก๊อกมารุกุกิ๊กมาริกิงกังนะคะ ก็เพราะว่า ไม่มีอะไรค่ะว่างเฉยๆ
และนี่คือกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านของพวกเราค่ะ และวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือ คุณยายชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อแอลจ้ะลูก
และวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือผักจากคุณยายแอลค่ะ คุณยายช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนคะ
ยายชื่อแอลลูกตอนก็มาจากบ้านนะ ตอนนี้อายุ 69 ปีแล้ว ก็เก็บผักขายแล้วก็เล่น TikTok ไปวันๆนะลูกเอ้ย
ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ
พวกคุณมีเวลา 10 นาทีในการหยิบวัตถุดิบจากห้อง storage room
เริ่มได้ค่ะ
ยายนี่เกะกะจริงเลย
ส่วนของวัตถุดิบนะคะ ก็เมื่อกี้ได้หยิบของในส่วนของผักสลัด แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆค่ะ ก็ ส่วนตัวคิดว่า เมนูที่ได้รับมาในหัวข้อนี้ก็คือคิดว่าค่อนข้างยากค่ะ แต่ว่าก็มีความท้าทายได้ลองอะไรใหม่ๆค่ะ
ก็ตอนไปเอาวัตถุดิบนะครับก็คือไม่รู้นะครับว่าเขาให้เอาไปเอาวัตถุดิบที่ยายแก่ๆไปเก็บของริมถังเหมือนแบบ พุ่มต้นไม้เหมือนพุ่มต้นขยะอะไรสักอย่างอะแบบดูสกปรกมากเลยสกปรกมากก็เลยแบบไม่กล้าไปแตะเลยแล้วก็แบบ เอออยู่ห่างๆไว้ดีกว่าไม่ค่ะไม่กล้าไปทำอะไรยายเลย ดูสกปรกมาก
ก็ ตอนที่ไปเอาวัตถุดิบนะคะ ก็ คิดอะไรไม่ค่อยจะออกเหมือนกันค่ะ ก็หยิบมาก่อนเดี๋ยวกรรมการก็ตรงนั้นก็คิดว่าเป็นวัตถุดิบทำอาหารก็คิดว่ากินได้เหมือนกันหมดนั่นแหละค่ะ
วันนี้คุณจะทำเมนูอะไรคะ
อ๋อหนูจะทำมาม่าใส่กุ้งเต้นค่ะแล้วก็มีปลาร้าใส่ด้วยค่ะ
คุณคิดว่าเมนูของคุณจะชูวัตถุดิบหลักยังไงคะ
อ๋อพอดีว่าวัตถุดิบที่หนูใส่มาก็คือผักชีค่ะแล้วก็ต้นหอมด้วยค่ะแล้วก็มาใส่ในกุ้งเต้นเนี่ยมันจะได้หอมๆอร่อยดีค่ะอืม
ขอให้โชคดีค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ อ๋ออาหารที่จะทำอ๋อก็จะเป็น มาม่าต้มยำกุ้งเต้นแซ่บระเบิดสุดยอดใส่ปลาร้านิดหน่อยครับก็คือแบบรับรองความอร่อยแน่นอนคือเมนูคือคิดมาดีแล้วไม่เคยมีใครทำมาก่อนในโลกนี้แน่นอนคือแบบไม่ซ้ำใครกุ้งก็คือแบบเป็นกุ้งแบบเพิ่งตกสดๆมาจากทุ่มน้ำอเมซอนครับเออน่าสนใจมากเชฟเขาต้องแบบน่าจะชอบแน่เลยอืม
วันนี้คุณจะทำเมนูอะไรคะ
วันนี้ฉันคิดว่าฉันจะทำราเมงนะคะ
คุณคิดว่ามันจะชูวัตถุดิบหลักยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะค่อยคิดทีหลังเอา
ขอให้โชคดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ก็กรรมการมาถามฉันว่าฉันจะชูวัตถุดิบยังไง ฉันก็ตอบไปว่าฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันบอกแล้วว่าใส่อะไรไปกรรมการก็กินได้หมดนั่นแหละค่ะ กินกินไปเถอะ
วันนี้คุณจะทำเมนูอะไรคะ
ทำซีซ่าสลัดค่ะ
คุณคิดว่าเมนูนี้จะชูวัตถุดิบหลักยังไงคะ
ก็เราผักที่ได้ที่เราเก็บเมื่อกี้มาทำค่ะ ก็ มันก็ช่วยชูวัตถุดิบของเรามากขึ้น
ขอให้โชคดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์มาเป็นไงบ้างคะมีเมนูคนไหนน่าสนใจหรือเปล่าคะ
ของมี่ดูน่าสนใจที่สุดค่ะ เพราะว่าแบบทำได้สร้างสรรค์แล้วก็ชูวัตถุดิบหลักได้ดีค่ะ
เรียกว่าของเชฟปีใหม่ก็น่าสนใจนะคะ เป็นราเมงก็จะดูว่าแบบจะชูวัตถุดิบหลักได้เท่าไหร่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะโต๊ะ แมมมอสเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เกิดอะไรเหตุเกิดขึ้นค่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย วัตถุดิบอะไรก็ไม่รู้ใบ
เชฟแมม
อะไรคะมีอะไรคะ
ได้ยินว่าคุณมีปัญหานะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ รากผักชี เอ้ย ผักชีที่หนูหยิบมาจากยาเมื่อกี้ค่ะ ใหญ่มากเลยผักชีบ้านไหนไม่รู้ค่ะ ใหญ่มาก โอ้อะไรไม่รู้วุ่นวายไปหมดเลย แล้วอุ้ยอุ้ยกุ้งกระโดดกุ้งเต้นกุ้งเต้นอุ้ยอุ้ย
แค่วัตถุดิบแบบนี้คุณยังจัดการไม่ได้ คุณจะมาเป็นมาสเตอร์เชฟเกิร์ลแก๊กอะไรของคุณ คุณมาเป็นทำไม
หนูมีความมั่นใจแบบหนูสามารถจัดการกับผักชีผักหน่อไม้ผักสักผักเนื้อค่ะที่เป็นที่ใหญ่ขนาดนี้หนูแน่นอนค่ะหนูสามารถจัดการแก้ปัญหาได้ค่ะแน่นอนนะคะแน่นอน
โอเคงั้นดิฉันจะรอคุณ
ได้เลย เชฟแก่เดี๋ยวก็ตายละ ก็ปัญหาตอนทำอาหารนะครับก็คือมันมีอยู่สองอย่างเลยคือแบบกุ้งอะโอ้โฮกุ้งคือแบบมันมาจากแม่น้ำอเมซอนไงแบบมันดื้อมากมันซนมากมันโดดไปหมดเลยแบบ <gasps> ไปไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวกระโดดไปดูโอ๊ยน่ากลัวมากกลัวกุ้งกัดด้วยกลัวโดนกุ้งกัดเจ็บน่าดูเลยอีกอย่างหนึ่งคือรากไอ้ต้นหอมครับต้นมันแบบใหญ่มากแล้วแบบอะไรก็ไม่รู้อียายนั่นขายอะไรไม่รู้ใหญ่มากแปลกๆอยู่ก็ไม่รู้เรื่อง
หมดเวลาแล้วทุกคนยกมือขึ้นค่ะ
อย่างที่อ่ะ อุ๊ยสวัสดีค่ะได้แล้วนะคะมาม่ากุ้งเต้นค่ะ อร่อยไหมคะกุ้งเต้นดีไหมคะ
ทำไมกุ้งไม่เห็นเต้นเลยอ่ะ
อ๋อกุ้งไม่เต้นแล้วหนูเต้นเอง
เออ รู้สึกว่าเชฟแมมจัดการวัตถุดิบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบ ไม่ได้เท่าที่
ไม่ได้ชูวัตถุดิบ
ใช่
แล้วของคนอื่นนะคะ
ของลี่ดูจะดีที่สุดค่ะ
ถึงเวลาประกาศรางวัลแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเราได้มีแขกรับเชิญมาเป็นคนมอบรางวัลให้ค่ะ โดยแขกรับเชิญของเราก็คือ ยายแอลค่ะ
แม่
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลในรายการ MasterChef กระลุกกุกกิ๊กกระลิกก๊อกแก๊กได้แก่ เชฟลี่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะทุกคน
ค่ะก็ข้อคิดนะคะก็อย่างแรกก็คือเราไม่ควรจะดูถูกคนอื่นสองก็คือเราควรจะให้เกียรติคนอื่นค่ะก็คือเราไม่ควรทำให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะเพราะว่าการที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้ก็ต้องมีสามข้อหลักๆนี้ค่ะ